กราบสวัสดีครับพี่ๆเพื่อนๆน้องๆทุกท่านครับ กับผม สอแสบงแห้งคนรักเหรียญนะครับ จะขอพาท่านมาดูเหรียญ5 บาทขององค์พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช สยามินทราธิราชบรมนาถบพิตรในรัชกาลที่ 9 ของเรานี่แหละครับท่าน สำหรับเหรียญ5 บาทเหรียญนี้นะครับท่านเพิ่งได้มาวันนี้นะครับสดๆร้อนๆนะครับสวยงามมากนะครับเนี่ย เรามาดูครับว่าเหรียญนี้เป็นปีพ.ศ.อะไรจำนวนการผลิตอยู่ที่เท่าไหร่ที่สำคัญครับติดอยู่1 ใน 10อันดับที่หายากหรือไม่นะครับท่าน แต่เสียอย่างเดียวครับเหรียญนี้ครับรู้สึกว่าจะมัวหมองนิดหนึ่งครับคือ ยังไม่ได้ทำการล้างทำความสะอาดอะไรเลยครับแต่ก็เงาวับชัดแจ๋วเห็นชัดเจนอยู่นะครับดูสิครับนี่เงาวับทีเดียวครับท่านดูเหลี่ยมไหนก็เงาครับแบบไหนก็เงาครับท่านสำหรับเหรียญนี้ครับ เป็นเหรียญที่สมบูรณ์แบบพอสมควรนะครับท่านเพราะว่าตามขอบด้านนอกเนี่ยไม่มีรอยบุบรอยบี้อะไรมากมายเลยครับท่านมีอยู่แต่น้อยนิดมากครับดูสิครับดูไปเรื่อยๆนะครับดูสิครับเนี่ย มีน้อยๆครับขอให้พี่เพื่อนเพื่อนน้องๆทุกท่านครับดูไปให้จบคลิปเลยครับท่านจะได้รู้ว่า จำนวนการผลิตจะอยู่ที่เท่าไหร่ที่สำคัญครับเหรียญที่ผ่านการใช้นั้นตกอยู่ที่เหรียญละประมาณเท่าไหร่นะครับถ้าติดอยู่1 ใน 10อันดับที่หายากแล้วก็ถ้าท่านมีอยู่ในมือนะครับมีเฮนะครับท่าน ถ้าท่านคิดจะขายเหรียญค้าขายเหรียญจริงๆหรือว่า ท่านเข้าไปใน Facebook นะครับไม่ใช่ว่าอยู่ที่ YouTube ไม่มีใครซื้อจริงหรอกครับท่านส่วนมากมีแต่เหรียญแปลกประหลาดทั้งนั้นครับที่เขารับซื้อครับเชื่อผมเถอะ แต่ท่านมีไหมล่ะถ้าท่านมีก็โอเคครับติดต่อเขาได้ครับ เข้าไปใน Facebook นี่คือ หากลุ่มต่างๆครับที่เป็นกลุ่มรับซื้อขายเหรียญกษาปณ์อะไรนี่นะครับท่านจะเจอเองครับท่านเชื่อผมเถอะท่านเข้าสมัครเข้ากลุ่มไปเลยครับ สมัครเข้ากลุ่มไปปุ๊บท่านก็ลง เหรียญไปเลยว่าจะ ขายเหรียญแบบนั้นแบบนี้ครับเดี๋ยวจะมีคนติดต่อมาหาท่านเองครับ แต่ท่านอย่าลืมนะครับว่าไอ้พวกที่เอาใบสมัครไปก่อนถ้าท่านจะไปรับซื้อเหรียญหรือว่า ขายเหรียญนี้เอาใบสมัครให้เขาก่อนนั้น อย่านะครับท่านมิจฉาชีพทั้งนั้นนะครับขอให้พี่ๆเพื่อนน้องทุกท่านเข้าใจตามนี้ด้วยนะครับ เรามาดูลักษณะของเหรียญครับเหรียญนี้ครับเป็นเหรียญแบบเก้าเหลี่ยมนะครับเนี่ย คิวปริเกิลผสมทองแดงนะครับเนี่ยพระเศียรเล็กเก้าเหลี่ยมนะครับ ภูมิพลอดุลยเดชอยู่เบื้องหน้าพระองค์ท่านครับส่วนด้านหลังก็รัชกาลที่ 9ครับท่าน บรมรูปพระองค์ท่านคมชัดเจ๋วมากครับดูสิครับสวยงามมากครับท่านไม่มีรอยขีดข่วนอะไรมากมายเลยครับท่านมีแน่แต่น้อยนิดมากเลยครับท่านสำหรับเหรียญนี้นะครับ มาดูกรอบเฟืองครับโอ้โหครับกรอบเฟืองพลิกกลับมาเห็นเลยครับเนี่ยรอยบุบรอยบี้ครับตรงนี้ครับตรงขอบเหลี่ยมครับไม่ใช่ตรงกลางนะครับแต่สวยงามมากนะครับเนี่ยเหมือนกับที่เหรียญเพิ่งจะผ่านการใช้มาไม่นานนี้ครับลักษณะแบบนี้ครับแน่นอนเลยครับท่านไม่มีการสิ่งสกปรกอะไรมากมายครับ เพิ่งแกะออกจากถุงมาไม่นานนี้เองครับท่านเท่าที่ผมสังเกตดูนะครับใช่หรือเปล่าใช่แน่ๆครับท่าน แต่มีรอยบุบรอยบี้แล้วนะครับเห็นไหมเนี่ยครับชัดเจนนะครับเนี่ยบุบอยู่นี่ครับเห็นชัดเจนนะครับ ที่เหลือคมชัดเจ๋วมากครับ มาดูด้านหลังครับว่าเป็นปีพ.ศ.อะไรนะครับนี่ครับด้านหลังครับ ชัดเจนนะครับ ประเทศไทยครับพ.ศ. 2541 ครับท่าน เป็นเหรียญที่ติดอยู่1 ใน 10อันดับที่หายากอันดับที่5เสียด้วยนะครับเนี่ยอันดับที่5เลยนะครับสำหรับปี2541นี้นะครับท่านอันดับที่5นะครับ ส่วนตรงกลางคือวัดเบญจมบพิตรดุสิตวราราม ผมจัดเจ้ามากครับสำหรับวัดเบญจมบพิตรนี่เห็นแทบ ทุกสัดส่วนของวัดเลยนะครับท่าน แล้วก็ต่ำลงมาอีกนิดครับนี่ครับกระเบื้องครับท่านกระเบื้องเห็นรอยกระเบื้องชัดเจนเลยนะครับเห็นไหมชัดเจนมากเลยครับสุดยอดเลยครับท่าน และล่างสุดคือ5 บาทไทยแล้วก็5 บาทเหรียญครับ สำหรับปีพ.ศ. 2541 นี้นะครับท่าน ความกว้างของเหรียญอยู่ที่24 มิลลิเมตรน้ำหนัก 7.5 กรัมนะครับท่าน จำนวนการผลิตนะครับอยู่ที่ เท่าไหร่เอ่ยจำนวนการผลิตอยู่ที่ 7,863,000 เหรียญนะครับท่าน 7,863,000 เหรียญนะครับท่านไม่เยอะนะครับ7 ล้านเศษๆเท่านั้นเองนะครับท่าน ในระดับUNCเลยครับ เขาให้อยู่ที่เหรียญละ300 บาทครับท่าน300 บาทเลยนะครับสำหรับปี2541นี้นะครับไม่ธรรมดานะครับสูงกว่าการนะครับเนี่ยอันดับที่5นะครับท่าน UNC 300 บาทนะครับ ส่วนเหรียญที่ผ่านการใช้นั้นตกอยู่ที่เหรียญละ30 ถึง 45 บาทเลยนะครับ